สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Call of Dragon วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการสำรวจหมู่บ้านให้นะครับ คือปกติอะเวลาเพื่อนๆสำรวจหมู่บ้านน่ะ มันจะสุ่มรางวัลที่ได้รับใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะ อ่านี่สำรวจหมู่บ้านปุ๊บ อ่าเราไม่รู้ เราเลือกอันเนี้ยไปปุ๊บ อ่ามันจะได้อย่างงี้ใช่ไหมครับ เราก็เราก็ทำอะไรมันไม่ได้ต้องกดอย่างนี้นะครับ แต่มันมีวิธีนะครับว่าทำให้เราอ่ะสามารถกลับมากลับมาตอบใหม่ได้ อ่าเดี๋ยวผมจะไปยกตัวอย่างทำให้ดูนะครับ อ่าสมมติหมู่บ้านนี้นะ อ่ากดไปเยือน เลือกอันแรกปุ๊บ อ่าได้อันนี้ได้เร่งห้านาทีเห็นไหมครับ วิธีทำง่ายๆคือกด อี เอส ซี ครับ ตอนเราจะตอบ แต่เราให้กด เราไม่ต้องกดยืนยันไอเทมนะครับ เห็นไหมครับ ปุ๊บ อ่าเร่งห้านาที อันนี้เป็นฝึกทหาร เราก็ไปดูรางวัลว่าเราอยากได้อะไร ปั๊บ อ่า นี่เป็นเร่งทั้งหมด เห็นไหมครับ เร่งทั้งหมดก็จะดีกว่า เร่งเลือกอันใดอันหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เราลอง ผมไปลองสำรวจอื่น หมู่บ้านที่เลเวลสูงดู อ่า ปึ๊บ อ่าไหมครับ ได้สนธิสัญญา ก็คือสมุดเนาะ อ่า อ้าว ขออภัยครับ กดผิด เดี๋ยว อ่า เราไปหมู่บ้านอื่นก็ได้ อ่า ตอนกด อี เอส ซี เราต้องห้ามไปกดหมู่บ้านอื่นนะครับ มันจะได้มาเรียกอันเดิมได้ อันนี้นะครับ ได้เงินใช่ไหม อันนี้ไหมครับ อย่ากดไปนะครับ เมื่อกี้ผมกดผิด อ่า แล้วก็กดใหม่ แล้วก็เลือกดูปุ๊บ อ่า ได้ทองอีกแล้ว เฮ้ย ผม ผม หรือผมเลือกอันเดิม ผมไม่แน่ใจ ไม่เป็นไร เอาใหม่ อ่า ที่สาม อ้าว เป็นทองหมดเลย ไม่เป็นไร อันนี้เหมือนจะเป็นทองหมดนะ อ่า แรกดู อ่า แรกเป็นทอง อ่า ไม่เป็นไร อ่ะ ลองอันอื่นดู อ่า หมู่บ้านเรียกว่าสาม อ่า เลือกอันแรก แรกเป็นเร่งวิจัยห้านาทีใช่ไหมครับ อ่า เราก็ไปลองดู อ่า สุดท้ายเลย อ่า นี้จะเป็นเร่งทั้งหมด อ่า นี้ก็ฟิกนะครับ ตอนเลเวลหมู่บ้านสูงๆครับ ถึงจะดี อ่า ไหนลองดิ อันนี้อะไร อ่า นี้เป็นสมุดนะครับ อ่า สมุดนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเราเอาไปอัพหอระดมเนาะ เราลองไปดูอันอื่นกันดีกว่า อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ได้ลูกศรผู้พิทักษ์ ก็ถือว่ารางวัลเท่ากัน ไหนลองไปดูอันกลางว่าอันกลางได้อะไร อ่า กลางได้เร่งห้านาที เราจะไม่เอานะครับ เร่งห้านาที เพราะว่าเร่งห้านาทีเราสามารถซื้อได้ ซื้อได้ได้เงินในเกม แต่สิ่งนี้ซื้อได้เงินในเกมไม่ได้ เราก็เอา อ่า ผมเอาอันนี้เป็น เอาเป็นกองอัพกองระดมอะไรประมาณนี้ อันนี้นะครับ วิธีเทคนิคก็นี่ครับ เลือก อ่า เราสมมติเลือกอันแรก แล้วกด อี เอส ซี ออกมาถ้าเราไม่ต้องการ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเทคนิคนี้ใช้งานได้ดียังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิคอะไรอยากให้ลองทำก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมอัดคลิปมาให้ดู ตอนนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ